ใหญ่กันฮิตค่ะพี่บ่าวอูค่ะเขาก็ส่งกำลังใจกันและสำหรับผู้ที่ว่าได้รับผลกระทบจากเหตุคาร์บอมที่เกิดขึ้นที่นี่ค่ะก็มีการตั้งคำถามนะคะกับกลุ่มของผู้ก่อเหตุไม่รู้เลยว่าอยู่กันกี่คนนะว่าทำไปทำปรือช่วงนี้เนี่ยการท่องเที่ยวเนี่ยเพิ่งกลับมาฟื้นฟูค่ะเศรษฐกิจชายแดนใต้กำลังไปได้ดีทำไมถึงทำกันได้ลงค่ะ
อืม อืม
จากเหตุคาร์บอมภายในแฟลตตำรวจสภ.เมืองนราธิวาสค่ะแรกวันอังคารที่ยี่สิบสองที่ผ่านมานะคะช่วงเวลาประมาณ สิบสองนาฬิกาสี่สิบห้านาทีเรื่องนี้ค่ะด้านของประชาชนกลุ่มพ่อค้าแม่ค้าตลาดกิมยงยานการค้าสำคัญเลยของพื้นที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะพอทราบข่าวก็มีการแสดงความคิดเห็นประณามต่อการกระทำของกลุ่มผู้ก่อเหตุความรุนแรงอย่างอุกอาจที่ก่อให้เกิดความเสียหายต่อชีวิตทรัพย์สินของทางราชการและประชาชนรวมไปถึงสร้างความเสียหายทางด้านของการท่องเที่ยวเศรษฐกิจชายแดนใต้ที่ต้องบอกว่าตอนนี้นะกำลังเดินไปข้างหน้าและก็ดีขึ้นตามลำดับค่ะ
อืม โดยกลุ่มพ่อค้าแม่ค้าบางส่วนก็เป็นคนในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสที่มาทำงานในอำเภอหาดใหญ่บอกกับทีมข่าวว่าหลังจากที่ทราบถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็เป็นห่วงลูกๆซึ่งเรียนอยู่ใกล้เคียงกับจุดเกิดเหตุมีการโทรสอบถามญาติๆเป็นระยะระยะโดยมองว่าเหตุการณ์ที่ครั้งนี้ถือว่าเป็นเหตุอุกอาจเป็นอย่างมากมีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บหลายรายทั้งนี้ยังส่งผลต่อภาพลักษณ์การท่องเที่ยวเศรษฐกิจของนราธิวาสที่กำลังดีขึ้นมีนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียชาวต่างชาติเข้ามาเป็นจำนวนมากตอนนี้ก็ต้องหยุดไปก่อนนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะทีนี้หลังจากนี้ก็กังวลกันแหละว่ากลุ่มนักท่องเที่ยวเนี่ยจะกลัวกับเหตุการณ์นี้ไหมเดี๋ยวนี้ข่าวสารมันไปไวนะทีนี้ค่ะไม่รู้ว่ามีนักท่องเที่ยวเนี่ยกล้าเข้ามาในพื้นที่พร้อมกับตั้งคำถามค่ะกับกลุ่มผู้ก่อเหตุว่าทำไปทำปลื้อจนต้องการในไร่นะวิ่งวอนข้อให้อยู่แบบสงบได้ไหมอยู่กันแบบผีน้องไม่แบ่งแยกเชื้อชาติศาสนาภายใต้ความเป็นพหุวัฒนธรรมที่ดีงามและก็อยากจะให้รวมกันสอดส่องดูแลเฝ้าระวังไม่ให้เกิดเหตุร้ายแบบนี้ขึ้นอีกค่ะทีนี้ตาเราเนี่ยต้องเล็งกันสักนิดเลยอะไรมีผิดปกตินะคะเผื่อไม่ให้เกิดเหตุเศร้านี้เกิดขึ้นอีกค่ะ
อืม ครับ
ถ้าพูดถึงนราธิวาสก็คือมีการฟื้นฟูเศรษฐกิจก็คือตอนนี้ก็คือเศรษฐกิจก็กำลังจะดีขึ้นนะคะก็ถ้าพอเกิดเหตุการณ์แบบนี้ก็ทำให้รู้สึก แล้วนราธิวาสของเราจะไปต่อในแนวทางไหนแล้วชาวต่างชาติชาวมาเลเซียที่จะเข้ามาเที่ยวท่องเที่ยวในจังหวัดนราธิวาสของเราเนี่ยมีความรู้สึกวิตกกังวลไหมถ้าเป็นไปได้หนูก็อยากจะให้นราธิวาสของเราหรือว่าสามจังหวัดว่าในประเทศไทยของเราทุกจังหวัดเนี่ยมีความสงบอยู่กันแบบพี่น้องก็คือจะไม่แตกแยกกันซึ่งเราไม่รู้ว่าเรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไงเนาะก็ถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะให้สามัคคีกันไม่ว่าศาสนาไหนเราจะให้อยู่ในพหุวัฒนธรรมที่เราทุกคนสามารถอยู่ได้สร้างรอยยิ้มกันโดยที่ว่าไม่แบ่งแยกชนชั้นไม่แบ่งแยกศาสนากันนะคะ
เห็นข่าวแล้ว น่ากลัว แต่ว่าเขาไม่น่าทำ ใช่ไหม พี่บอกให้นะพี่ไปภาคใต้เมื่อก่อนนะเศรษฐกิจดีมาก ผลไม้ก็น่ากินทุกอย่างน่ากินหมด แต่ว่าตอนนี้ใช่ไหมนะคนที่ไปก็กล้ากล้ากลัวกลัว ถ้าสมมุติทางนู้นสบายใช่ไหมนะถ้าไม่มีเหตุการณ์นี้คนจะเที่ยวเยอะมาก คือไม่ลำบากกันหมด คนทางนู้นก็ไม่ลำบากคนทางนี้ก็ไม่ลำบาก ทุกคนสบายกันหมด น้องว่าจริงไหม ใช่แต่ว่าพี่ไม่อยากให้มีนะบอกให้เพราะตอนนี้หาดใหญ่ก็เริ่มดีแล้ว สามจังหวัดก็เริ่มดีแล้วแต่ว่าพอทำแบบนี้ก็กลับไปที่เดิม ก็อดเหมือนกันหมด น้องว่าไหม ใช่นั่นน่ะพี่ตอบได้แค่นี้เขาทำทำไมอยากรู้ว่าเขาทำทำไม